อืม
ล่าสุดค่ะทุกคนค่ะเรียกได้ว่าสะเทือนวงการหมอลำก็ว่าได้ เพราะไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นในวงการหมอลำ ซึ่งล่าสุดนะคะมี ศิลปินดังท่านหนึ่งประกาศยุติบทบาท แต่ ยังไม่ทันข้ามคืน ประกาศขึ้นกับวงใหม่
อืม
เป็นใครอะไรยังไงบ่าวโจ้อะ
อืม ครับ
อัปเดตให้ฟังหน่อยสิวันนี้
อ่ะเรียกได้ว่าตดยังบ่ทันหายเหม็น
ค่ะ
อ่า
อืม
เป็นเรื่องเมื่อวานก็ช็อก วันนี้ช็อกอีก
ค่ะ ค่ะ
คือเกิดอะไรขึ้นพี่น้องครับล่าสุดนะครับล่าสุดนางเอกหมอลำชื่อดังนะครับที่เพิ่งประกาศลง จากคณะหมอลำน้องใหม่ แล้วข้ามคืนไปครบ 24 ชั่วโมงหรือยัง ก็ประกาศขึ้นกับทางหมอลำอีกวงหนึ่ง
ค่ะ
เป็นหมอลำน้องใหม่เหมือนกันแล้วเหตุผลเนี่ยเหตุผลคืออะไรเหตุผลในการลงเหตุผลที่ไปที่ใหม่คืออะไร
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วหลายๆคนมองว่ามีดีลลับหรือเปล่า
ค่ะ
มีการโทรคุยหรือว่าดึงตัวกันไหมแล้วก็หลายๆคนก็มองพุ่งเป้าไปที่ประเด็นการซื้อตัวศิลปินหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าเป็นจริงก็อาจจะแบบดูแบบอุ้ยแรงอยู่นะ
คือบอกเลยว่าแบบ
อืม
after shock อะบาโจ
อืม
คือเมื่อวานช็อกแรก วันนี้มีช็อกดอกสองช็อกแรกคืออย่างเงี้ยค่ะทุกคนขา
อืม
เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ หมอลำชื่อดังอย่างคุณเชอรี่ปิยพร ได้ออกมาประกาศยุติบทบาทนะคะ
อืม
ไม่ได้ไปต่อกับนะคะ หมอลำเสียงแจ๋ว ซึ่งยังไม่ได้ทัน
อืม
เปิดฤดูกาลเลยด้วยซ้ำไป ยังไม่ได้ดูผลงานด้วยซ้ำไปเนาะ แล้วรู้สึกว่าทางด้านคุณเชอรี่เองนะคะ
ครับ
ก็สนิทสนมกับคุณแต้วเป็นอย่างมาก เราก็มองว่าเอ๊ะจะร่วมเดินทางไปด้วยกันในฤดูกาลหน้าไหมแต่จู่ๆออกมาประกาศยุติบทบาทไม่ได้ไปต่อ
อืม อืม
เราก็ช็อกเพราะว่าเฮ้ยแบบ ตอนประกาศขึ้นน่ะมันรู้สึกว่ามันเหมือนว่าเขาจะไปต่อด้วยกันได้ดี และ
อืม
ช็อกอีกดอกที่สองคือเฮ้ยยังไม่ได้เปิดฤดูกาลเลยนะ ยังไม่ได้ชมผลงานเลยนะ
อืม
แต่ออกมาประกาศยุติบทบาทซะแล้ว
อืม
แล้วทีนี้บ่าวโจคือนะคะสำหรับโพสต์ของคุณแต้วหรือว่าคุณเชอรี่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้มีการออกมาโพสต์ทั้งคู่ใช่ปะแต่ด้วยนะคะทั้งคู่โพสต์ตรงกันว่าด้วยเหตุผลส่วนตัวใช่ไหมบ่าวโจ
อืม ครับ อืม
ที่ทำให้คุณเชอรี่ปิยพรเนี่ยตัดสินใจไม่ไปต่อกับนะคะหมอลำเสียงแจ๋วซึ่งทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของคุณเชอรี่
อืม
ก็เป็นเรื่องช็อกไปสำหรับเมื่อวานแต่จู่ๆทุกคน อย่างที่ว่าเนาะว่า คือด้วยนะคะคุณเชอรี่ก็ได้ออกมาโพสต์คุณแต้วก็ได้ออกมาโพสต์นะคะไปในทิศทางเดียวกันว่าเหตุผลที่ทางด้านคุณเชอรี่เนี่ยประกาศยุติบทบาทนั่นก็คือเหตุผลส่วนตัวใช่ไหม และหลายคนก็เคารพการตัดสินใจแต่ไม่คิดว่า จู่ๆวันนี้มันจะมีเรื่อง after shock อีกรอบ นั่นคือเรื่องอะไรบ่าวโจ
ล่าสุดนะครับล่าสุดเนี่ย ตดยังไม่หายเหม็นเลย
ค่ะ
ครบ24ชั่วโมงหรือยัง
ค่ะ
หลังจากที่นางเอกแต้วสุกัญญาเนี่ย ได้ประกาศว่ามีศิลปินลงเนาะก็คือเชอรี่ปิยพรเนี่ยได้ไปขอลงเนี่ย ทีนี้ ล่าสุดพี่น้องครับนางเอกเชอรี่ปิยพรนะครับ ประกาศเปิดตัวกับวงใหม่ครับอย่างเป็นทางการนะครับ จากเพจหมอลำคณะเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับประกาศว่าอย่างเป็นทางการด้วยความภาคภูมิใจและยินดีอย่างยิ่งคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ปีหนึ่ง ขอประกาศต้อนรับ อย่างเป็นทางการแก่นางเอกหมอลำสาวเสียงดีเชอรี่ปิยพร ผู้มีพรแสวงและพรสวรรค์ในด้านเส้นทางสายหมอลำกว่า10ปี ด้วยผลงานมากมาย ด้าน ทางด้านบันเทิงและก็ด้านการร้องหมอลำ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังใหม่อย่างเป็นทางการพร้อมก้าว สู่เส้นทางสายศิลป์เพื่อรับใช้แฟนๆหมอลำตลอด ฤดูกาลที่หนึ่งนี้ ขอขอบคุณนะครับทุกแรงสนับสนุนด้วยหัวใจจากทีมงานและศิลปินทุกคน เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านเสมอมา เราจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับทุกท่านเสมอ
ค่ะ
เกรียงไกรอีสานศิลป์ เชอรี่ปิยพรแล้วก็หมอลำคือชีวิต
อืม อ่ะ คือนั่นแหละค่ะก็คือเป็น after shock เพราะอะไรรู้ไหมอย่างที่ว่าเนาะก็คือประกาศยุติบทบาทเมื่อวานวันนี้ประกาศขึ้นวงใหม่เลย
ลือสนั่นพี่น้องครับเนี่ยหลังจากนั้นนะครับ
แหละ จ้ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็คือข่าวลือสนั่นหนาหูแบบ หนาหูแบบทุกตารางนิ้วว่างั้นเถอะก็คืออะไรรู้ไหม
ค่ะ อืม
มีการดีลมีดีลลับไหม ซื้อตัวหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เพราะว่าเอาความเป็นไปได้อ่ะนางเอกเชอรี่เนี่ยประกาศลง ครบ24ชั่วโมงยัง
คือน่าจะยังนะ
เอาช่วงไหนไปคุยกัน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเว้นไว้สักอาทิตย์หนึ่ง หรือเดือนหนึ่งแล้วมาประกาศ
อืม
เรามันหลายๆคนก็ยังมองไปในประเด็นอื่นได้ไงในแบบว่า
ค่ะ
ในข้ออื่นได้ไงแต่อันเนี้ย คือมัน โอ้โห เร็วมากกว่าแสงอีกอ่ะ
ค่ะ
สรุปคิดว่ายังไงจนล่าสุดบอส
ค่ะ
ตั้มก็ออกมาถามเหมือนกันนะ
ค่ะ
อือฮึ
อ่ะบอสโจเขาพูดเรื่องนี้ก่อน
ครับ
คือประเด็นคือว่าอย่างที่หลายๆคนนะจะแบบมีคนคือถ้าพูดถึงไปอ่านคอมเมนต์เนี่ยหลายๆคนตั้งข้อสงสัยแล้วค่ะว่าดีลลับไหมหรืออะไรยังไงนะคะเพราะว่า
อืม
เมื่อวานนี้ทางด้าน คุณเชอรี่ประกาศนะคะประกาศยุติบทบาทแต่มีโพสต์หนึ่งของคณะหมอลำเกรียงไกรอีสานศิลป์ได้โพสต์บอกว่ายินดีต้อนรับนางเอกหมอลำเสียงดีแล้วก็จุดจุดจุดเปิดตัวนะคะบนเวทีเกรียงไกรอีสานศิลป์
อืม อืม
EP 2 ห้ามพลาดซึ่งระยะเวลาตรงนี้นะ
อืม
โพสต์เนี้ยโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานพร้อมกับ
อืม อืม
ทางด้านของ คุณเชอรี่ที่ได้ประกาศยุติบทบาทไปคือพร้อมกันเลยเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช่ไหมคือเวลาไล่เรียกกันเราเห็นอยู่
ใช่ ไล่เรียกกันค่ะ
ไม่เกิน1 ชั่วโมงคิดว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ไล่เรียกกันไม่เกิน1 ชั่วโมงด้วยไทม์ไลน์
ค่ะ
ทีนี้มันก็เลยทำให้เรามองว่านี่แหละว่า เราคิดแต่เมื่อวานแล้วนะว่าที่เขาบอกว่าหมอลำสาวเสียงดี
ค่ะ
อุ้ยอย่าบอกว่าเชอรี่นะที่เพิ่งประกาศลงนะคือมันเหมือนมัน อันนี้ไปไหมอ่ะเหมือนเขาจะแบบ เหมือนเขาเรียกว่ายังไงบอกว่า ประกาศเหมือนแบบยังไงอ่ะแสดงตัวเลยว่า ฉันจะเอาอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันต้องมีดีลคือเอาจริงๆถ้ามองลักษณะนี้นะก็คือเหมือนกับว่าคือมีตกลงกันเรียบร้อยแล้วล่ะว่าจะไปขึ้นกับเกรียงไกรถึงได้มีการไปอำลาทางด้านผู้บริหารอย่างคุณแต้วเนาะแต่ประเด็นคือว่าคือเขาให้เหตุผลว่าเหตุผลส่วนตัวแต่ไม่ได้ไปบอกว่าอ่ะเขาต้องการประกาศยุติบทบาทเพื่อไปขึ้นกับวงใหม่ซึ่งมันทำให้
อืม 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 อืมอืม
คอมเมนต์ตอนนี้นะคะถือได้ว่าทั้งสองโพสต์เนี่ยชาวเน็ตนะคะคอมเมนต์เดือดเลยทีเดียว
อืม เอาอันนี้นะพูดถึงนะว่า ถ้าไม่ใช่ดีลลับนะครับหรือถ้าไม่ใช่การซื้อตัวเหมือนที่บอสตั้งออกมาแย้งบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
ว่ามันไม่ใช่หรือบอสเกรียงไกรก็ออกมาบอกว่าไม่ใช่การซื้อตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจจะเป็นสวัสดิการหรือเปล่า
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรล่ะที่ดึงดูดอ่ะ
อืม
ที่ดึงดูดใจศิลปินเนี่ยให้ไปอยู่กับทางหมอลำน้องใหม่เหมือนกันได้อ่ะทั้งที่ผลงานก็ยังไม่เห็นคิวงานก็ยังไม่เห็น
อืม อืม
ใช่ไหมและยิ่งอย่างนางเอกเชอรี่เนี่ย ก็มีความสนิทสนมกับนางเอกแต้วด้วยที่เป็นหัวหน้าวงอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเคยอยู่วงเดียวกันมาก่อนก็คือระเบียบวาทศิลป์แต่ก่อนอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือสนิทคุ้นเคยกันอยู่แล้วและด้วยเหตุผลอะไรล่ะชาวเน็ตสงสัยนะพี่ดอกอันนี้ชาวเน็ตเด้อ
อืม
ชาวเน็ตสงสัยว่าด้วยเหตุผลอะไรถ้าไม่ใช่การซื้อตัวนะ
อืม
เหตุผล อะไรที่เป็นปัจจัยในการที่ทำให้ศิลปินเนี่ยเปลี่ยนใจได้ ซันเดย์
อืม อืมทั้งที่หนึ่งเนาะ
เนาะเพราะคิวงานก็ยังไม่เห็นผลงานก็ยังไม่เห็น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เปิดวงใหม่เหมือนกันยังไม่ทันได้เริ่มงานเหมือนกันเนี่ยเอา
อืม
เออ ใช่ไหม คิดว่าอะไรอ่ะสวัสดิการแหละเหรอ เพราะเขาก็ชูนโยบายสวัสดิการนะทางเกรียงไกรอ่ะ
มันคือถ้าจะพูดในเรื่องของว่าการทำงานอะไรอย่างเงี้ยกับบุคลากรในองค์กรคนในองค์กรคือยังไม่ได้เริ่มงานด้วยซ้ำก็อันนี้ปัดตกไปเนาะอันในเรื่องสวัสดิการก็มีส่วนที่เป็นไปได้
อือฮึ อืม อืม อืมเอ๊ะ
นะในเรื่อง
อันนี้ไหมสาว
จ๋า
ไอ
ค่ะ
งานยกไหม
อืม
หรืองานยกจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ศิลปินเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรใช้การตัดในการตัดสินใจ
อืมเป็นปัจจัยหลักใช่ปะ
ใช่ไหมเพราะอย่างเกรียงไกรอ่ะประกาศในเรื่องชูนโยบายในเรื่องของสวัสดิการนะชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วเขาก็ชูอีกหนึ่งอย่างที่ชัดเจนก็คือในหนึ่งในสวัสดิการของเขาคืองานยกไม่มีงานยก
ค่ะ
แต่อันนี้ก็ไม่รู้เนาะพี่น้องครับไม่รู้เหมือนกันว่าเหตุผลจริงๆแล้วคืออะไร
ค่ะแต่
ไม่รู้มีส่วนหรือเปล่า
ใช่แต่ที่แน่ๆเลยบอกเลยนะว่าตอนนี้คือชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์โพสต์นี้ของ คณะหมอลำเกรียงไกรนะคะค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวที่ไปแสดงความคิดเห็นในรูปแบบต่างๆนะคะแต่ใดๆก็ฝากชาวเน็ตด้วยเนาะคอมเมนต์ด้วยแบบวาจาที่สุภาพนะคะ save ตัวเองได้ก็ save นะคะ
จริง
อืม
เนาะ ก็รอดูกันนั่นแหละคงไม่มีอะไรหรอกอาจจะไม่มีดีลลับหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้ ทั้งสองวงแล้วกันครับพี่น้องครับ
ค่ะ อืม
เชื่อว่าใดๆแล้วนะครับก็อยู่ สุดท้ายหรือว่ามันสิ้นสุดที่การตัดสินใจของศิลปินแต่ละท่านแล้ว
ค่ะ จริง
ต่อให้จะมีดีลอะไรที่มัน นู่นนี่นั่นมหาศาลขนาดไหนแต่ถ้าใจไม่ไปก็คือไม่ไปไง
ใช่ค่ะ
นึกออกไหมแต่ก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยจริงอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักก็ได้ที่บอกว่าดีลหรือว่า
เข้าใจค่ะ
ในเรื่องของอะไรมันต้องมีเหตุผลส่วนตัวของศิลปินแต่ละท่านนี่แหละว่าเหตุผลในการตัดสินใจของเขาในแต่ละเรื่องหรือว่าการโยกย้ายหรือการย้ายงานเนี่ยมันต้องมีเหตุผลที่เพียงพอและเขาก็ต้องชั่งใจของเขาแล้วแหละว่า ควรจะเลือกแบบไหน
ค่ะ
นึกออกไหมคงไม่ใช่การตัดสินใจเพียงชั่ววูบหรือว่าจะแป๊บเดียวหรอกเพราะอันนี้มันจะส่งผลกับหน้าที่การงานแล้วก็ตลอดทั้งฤดูกาลเลยนะในเรื่องที่จะไปขึ้นแล้วอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าพอไปขึ้นแล้วปุ๊บ ถ้ายังไม่จบฤดูกาลก็จะกลายเป็นโตนห้านอีกอย่างเงี้ยมันต้องเลือกให้ดีเลยนะว่าเราอยู่ที่ไหนแล้วเราสบายใจหรืออะไรยังไงเนาะ
อา ใช่ใช่ อืมอ่ะใดๆแล้วก็ อ่ะอย่างที่ว่านะบ่าวโจ้ก็ขอเป็นกำลังใจแล้วกันค่ะก็คือเคารพในการตัดสินใจทุกๆฝ่ายแล้วกันเนาะขอให้ทุกๆฝ่ายก็คือขอให้คนในวงการหมอลำหรือว่าหมอลำของเราเองเนี่ย
ครับ ครับ ผม
สืบสานวัฒนธรรมของคนอีสานนะคะแล้วก็มีกระแส
ครับ
ทำให้วงการหมอลำเนี่ยมีกระแสแล้วก็มีชื่อเสียงแบบนี้นะคะมากๆขึ้นเนาะอ่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่นะคะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ